สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทราบกันว่า นิสัยส่วนลึกของหนุ่มสาวชาวปีเถาะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาทราบคำตอบกันเลยค่ะ ชาวปีเถาะเป็นคนที่บุคลิกดี รสนิยมดี เป็นคนที่รักความเป็นอิสระ รักสวยรักงาม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มีจิตใจอ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนเงียบ และมีจิตใจบริสุทธิ์ ขี้สงสารคน บางครั้งก็เป็นคนเจ้าน้ำตา ไม่ชอบการต่อสู้หรือขัดแย้งกับใคร เป็นคนที่มีคุณธรรม และขี้เกรงใจ คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดในการเจรจาต่อรอง มีวาจาไพเราะ นุ่มนวล เป็นที่ปรึกษาได้ดี ชอบความสนุกสนานร่าเริง มีลางสังหรณ์ดี มีประสาทสัมผัสไวกว่าคนรอบข้าง รู้จักเอาตัวรอด คุณชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย มีอารมณ์สุนทรี เป็นคนขี้เหงา เอาอกเอาใจใส่คนรอบข้างได้เก่ง ทำให้คนประทับใจและรู้สึกอบอุ่นได้เสมอ ทั้งๆที่ลึกๆแล้ว ตัวเองก็มีความเปราะบาง คิดมากและขี้กังวลเป็นที่สุด ชาวกระต่ายเป็นคนที่คิดเยอะ แต่ไม่ชอบความเครียด ไม่อยากนั่งเศร้า ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ ก็จะหนีเอาซะเลย คนเกิดปีนี้บางเรื่องก็อาจจะดูทันสมัย แต่ในใจเป็นคนหัวโบราณ ตรงไปตรงมา มีความซื่อสัตย์ ไม่หลอกใคร แต่ก็มีเล่ห์มีชั้นเชิงอยู่บ้างสำหรับบางเรื่องค่ะ ในเรื่องของความรัก เขาเป็นคนช่างเลือก มีความอบอุ่น โรแมนติก และก็ช่างเอาอกเอาใจคนรักค่ะ เขาเป็นคนที่เข้าใจ และยอมรับความเป็นตัวตนของคนรักได้ สรุปแล้ว ชาวปีเถาะเป็นคนสุภาพ จิตใจดี ชอบสงสารผู้อื่น มีความนุ่มนวล น่ารักอยู่ในตัว มีเสน่ห์ ชอบสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่นได้ง่ายๆค่ะ ทั้งที่ลึกๆแล้ว คุณก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหว เปราะบาง และขี้กังวลเป็นที่สุด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆ จากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ